สนับสนุนโดย Google Chrome เว็บคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ ทอส.ฝ่าวิกฤตน้ำท่วม
ตัวเราเองบางทีเราคิดไม่ออกหรอกว่าเราเป็นคนยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเพื่อนดีๆที่สามารถบอกเราว่าเราเป็นคนอย่างเงี้ยแก้ไขเธอพี่ว่าน่าจะดี
รักคือคำคำนี้
แล้วเราก็ต้องปรับปรุงอย่าไปโกรธเขาแสดงว่าเขาหวังดีกับเรา ชุดแรกประสบความสำเร็จก็อยากจะทำชุด2ชุด3อย่างเงี้ยซึ่งพี่ว่าจะไหวเลยเพราะว่าชุดหนึ่งนี่มันทุ่มไปหมดแล้วแล้วพี่ก็มีความรู้สึกพี่ก็ยังเป็นนักร้องที่ไม่ได้เก่งกาจอะไรแต่ในที่สุดก็ทำออกมาอัลบั้ม2เนี่ยมันเนื่องจากเราไม่ตั้งใจด้วยแล้วพี่ต้องโทษตัวเองเลยตอนนี้โทษตัวเองอย่างเดียวเลย
ใส่เต็มอ่ะ ครับ อืม
ไม่สนใจ
อืม
ไปเข้างานก็ไปไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้อะไรชุดที่3ก็ยิ่งแย่เพราะว่าก็มันค้านกับความรู้สึกตัวเองด้วยนะคะแต่ก็ทำไปตอนนั้นก็มีหลายบริษัทจะมาชวนไปเหมือนกันแต่พี่มีความรู้สึกว่า
อืม ครับ ครับ
ถ้าไปมันก็ไม่เปลี่ยนเพราะเราไม่เปลี่ยนไงเพราะว่าความรู้สึกของเราเนี่ย
อืม มันอยู่ที่ตัวเราแหละจริงๆใช่ไหมฮะ
ถูกต้องมันเริ่มไม่สนุกแล้วอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมฮะแล้วมันเริ่มมีการแข่งขันแล้วอ่ะมันมีคู่ต่อสู้อ่ะตอนนั้นเริ่มมีความกดดันทางด้านนี้ขึ้น
ครับ
เราก็เลยว่าทำไงดีว่าทำไมมันมีความทุกข์ตอนนี้เราทุกข์อะไรก็ไม่รู้ด้วยนะทุกข์อาจจะเพราะความกลัวก็ได้ก็จะเริ่มสับสนแล้วตัวเองจะทำอะไรต่อไปในตอนช่วงนั้นนะฮะ
อืม
อัลบั้มสุดท้ายก่อนหน้านั้นนะพี่กำลังจะทำอยู่ใกล้10เพลงใกล้จบแล้วแต่ว่าเพลินแบบพี่มาเปลี่ยนความคิดซะตอนนั้นช่วงนั้นชีวิตเริ่มเปลี่ยนมีคนมาเล่าเรื่องพระเจ้าให้ฟังก็เลยมารู้จักพระเจ้าก็เลยบอกเอาละนะพระเจ้ามีจริงจริงพระเจ้าคงนำชีวิตฉันเองนะตอนนี้โอเคแล้วมีที่หวังแล้วเลิกทำดีกว่า
อ๋อเหรอฮะ
เพราะถ้าทำไปเนี่ยจะยิ่งพาเขาแบบไม่ดีละช่างมันเถอะอย่าทำเลยก็เลยโทรไปบอกโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์ก็ไม่เข้าใจทำไมอ่ะพระเจ้าห้ามทำเทปอ่ะ
ครับ
<laughs> ผมไม่ได้ห้ามแต่สบายใจอะแบบคืออยากจะค้นหา
เออ
ตัวเองว่าทำอะไรอยู่เนี่ย
ฮะ
ที่พอมาได้ยินเรื่องความเชื่อนี้ก็รู้สึกโอ้ยไม่ใช่แล้วมันมีโอกาสมันมีความหมายมากกว่าที่เรามาคิดหาคนด้วยตัวเองแล้วเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อืม
<laughs> ต่อไปนี้จะมีพระเจ้าเป็นเพื่อนเป็นคู่คิดเป็นผู้ให้โอกาสเป็นผู้นำพี่ก็เลยมีคำตอบตรงนี้เพียงแต่ว่าพี่จะต้องเดินต่อไปกับคนเนี้ย กับพระเจ้าองค์เนี้ย
แต่นั้นวิธีที่พี่เจอและที่พี่สามารถสัมผัสได้วันนั้นมันเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็เพื่อนเล่าให้ฟังก่อนเขาก็เล่าเรื่องประสบการณ์เขาให้ฟังพี่ก็ฟังแล้วก็เต็มตื้นเหมือนกันทีนี้เราจะลองดูกันแล้วกันคืนนั้นก็เอาเลยพี่ก็แบบปิดไฟแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าให้อธิษฐาน พูดง่ายๆ
พูดเหมือนพูดกับคนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
กับพ่ อ
พูดกับพ่อครับ
พูดจริงใจนะเพราะพระเจ้ารู้ถ้าไม่จริงใจก็อาจจะไม่เกิดอะไรนะ
อืม
พี่ก็โอเคจริงใจพระเจ้าพระเยซูพระองค์เป็นใครยังไม่รู้จักอะแต่เพื่อนบอกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าอะตอนนี้เราไม่รู้เป็นอะไรเรารู้แต่ว่าเรามีความทุกข์ใจพูดก็ไม่ได้อธิบายก็ไม่ถูกว่าคืออะไรพระเจ้าคงรู้ว่าเรารู้สึกยังไงเราต้องการอะไร
อืม อืม
เราไม่มีความสุขเลยเราต้องการความสุขเรายอมรับจริงๆว่าเราบาปไม่ยากเลยที่จะยอมรับกับพระองค์ว่าเนี่ยชั่วงั้นช่วยเอาความชั่วยกโทษให้หน่อยพี่พูดแค่นี้แล้วเพื่อนบอกว่าให้จบด้วยอาเมน
อืม อืม
พี่บอกอาเมน พี่พูดแค่อาเมนยังไม่ทันจะจบอาเมนเลยนะคะ พี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือว่าห้องนั้นมันอุ่นพี่มีความรู้สึกมีคนบางคนอยู่ข้างพี่แล้วกอดพี่ไว้มันอบอุ่นจนพี่ขนลุกแล้วพี่มีความรู้สึกมันเกิดอะไรขึ้นแล้วพี่ไม่เข้าใจมันคืออะไรของพวกนี้มันก็บอกว่ามันมองไม่เห็นด้วยตาหรอกแต่ว่าสัมผัสด้วยใจ พอเราเป็นคริสเตียนเรายิ่งรู้จักความพอเพียงมีความสุขกับสิ่งที่เรามีก็เลยมีความสุขทุกวันแล้วก็เริ่มทำตัวเป็นประโยชน์เรายังไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคขอพระเจ้าว่าทำตัวให้เป็นพรสำหรับคนอื่นก็เลยไปร้องเพลงพระเจ้าเป็นคอนเสิร์ตตามต่างจังหวัดหรือแม้ทั้งในกรุงเทพตามโบสถ์บ้างตามที่อื่นๆบ้างบางทีก็ไปงานกุศลบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาสาพี่สาวไปรับหลานไปอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยวางฮะ ครับ อืม ครับ
ไปเห็นคนที่เขาขายน้ำอยู่ข้างทางหน้าโรงเรียนหลานเนี่ย
ครับ
เห็นเขาไม่มีคนช่วยก็ว่าเด็กมันเลิกเรียนกรุงเทพคริสเตียนมาเนี่ยมันแห่กันมาอย่างเงี้ยแกก็ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์พี่ก็เลยไปช่วยแกขายน้ำแล้วก็มีคนเป็นผู้จัดการเก่าพี่เขาขับรถมารับลูกเขาไงไม่รู้เขาตกใจเขาเฮ้ยเดี๋ยวนี้พี่มาเปิดร้านขายน้ำข้างถนนอย่างเงี้ย
ฟุ้ง ฮะ ร้านขายหน้าโรงเรียน <laughs> ดังนั้นความสุขมันอยู่ใกล้ตัวเรามากเลยเพียงแค่ว่าเราจะทำหรือจะเปิดใจกับมันหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ผมมากที่สุดเลยฮะ ใช่ค่ะ จนกระทั่งพี่เป็นคริสเตียนได้สักพักก็จะมีคนมาถามเราไม่ร้องเพลงกันเหรอพี่บอกว่าการร้องเพลงไม่ได้คิดว่าจะเลิกแต่ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เราขอพักก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ในที่สุดก็ออกเทปอัลบั้มคริสเตียนมา
อืม ครับ ครับ
2-3 อัลบั้ม
อืม
และในที่สุดก็ขอพระเจ้าว่าเอาละพร้อมละถ้าพระเจ้าจะให้เรากลับคืนในวงการคืออาจจะออกอีกสักอัลบั้มหนึ่งในที่สุดก็ออกมาเป็น
ขอด้วยเหรอ
Crossroads ก็มีเพลงชื่อว่ามีเธอ
ครับ อืม
นะฮะซึ่งเป็นเพลงที่พี่หมายถึงพระเจ้าจริง
ครับ
นะไม่ถ้าไม่มีเธอวันนั้นฉันก็คงไม่เป็นอย่างนี้นะซึ่งประสบความสำเร็จมากอย่างไม่น่าเชื่อเลย
เท่มาก
รู้ไหมรักของเธอนั้นคือคำตอบ ทำให้คนอย่างฉัน
วันนี้ผมได้รับแรงบันดาลใจมาเต็มเลยนะครับดังนั้นวันนี้ผมต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจมากเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ยินดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับรายการ IDOL ด้วยนะคะที่ให้โอกาสพี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ชีวิตของพี่เชื่อว่ามันก็ยังไม่สิ้นสุดเพราะยังไม่ได้ตายจากโลกนี้ไป ในความเชื่อของพี่ยังคงต้องต่อสู้ต่อไปและคงรักษาความเชื่อนี้ต่อไปจนกว่าจะสิ้นลมหายใจและได้ไปอยู่กับพระเจ้า
หลังจากที่ได้คุยพี่ปุ๊นะครับผมว่าชีวิตของเราไม่ได้มีอะไรมากครับเพียงแค่เราหาความสุขที่แท้จริงของเราให้เจอแค่นี้ชีวิตเราก็มีความสุขแล้วนะครับและวันนี้ก็หมดเวลาผมแล้วกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจกลับมาเจอผมได้ใหม่ทุกวันอังคาร 5 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับทางมดนายทีวีคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ประมาณปี51เด็กๆจัดวันเกิดให้ตอนนั้นผมไม่มีอารมณ์ที่จะมานึกถึงวันเกิดตัวเอง ก็เลยบอกพนักงานว่าถ้าไม่ช่วยกันผมขอตายเลยแล้วกัน